สวัสดีจ้าพ้อกันอยู่มุมเก่าอีกแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อมื้อนี้มาเฮามาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าแล้วจ้า มื้อนี้ ได้กระดูกหมูมามาจ้ะเอียบไว้แล้วสิทอด ทอดกินกับหยังติ สิซุปหน่อไม้จ้ะพี่น้อง หน่อไม้ต้มไว้แล้ว บ่ยากเฮ็ดคราวเดียว เคี่ยนๆดีๆแล้วเราก็อ้อๆใส่น้ำยานางซุปกินกับทอดกระดูกหมูนี่ล่ะจ้ะ ไปเราไปเคี่ยนหยังหน่อไม้กัน หน่อไม้ต้มจืดแล้วจ้าเมื่อคืนก็ กินกับตำบักหุ่งอยู่ ก็เลยอั่น ว่าโอ๊ยไว้ถ้าซุปกันนะซั้นดอก บ่ได้กินโดนแล้วแซ่บอยู่เดะเนาะ เคี่ยนซุป ซุปยามมื้อแลงนี่ล่ะแซ่บคือเก่า อ่อนดีแล้วเดะจ้าปอกแล้วแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำมาทำการเคี่ยน ใส่ช้อนส้อมนี่ล่ะเคี่ยน จะไปใส่แนวน้อยกว่านี้มันบ่แซ่บ นะจ้ะมาลงมือเคี่ยนกันเคี่ยนเสร็จแล้ว เคี่ยนเสร็จแล้วปั้นได้แล้ว ใส่หม้อไว้เราสิไปเก็บยานางล่ะพี่น้องไปเก็บยานางก็อยู่ข้างเรือนเจ้าของนี่ล่ะ ไป ไปเก็บยานางกัน เก็บย่านางกันพี่น้อง บ่ไกล อยู่ข้างเรือนนี่ล่ะ ปลูกไว้บ่ได้ไปหาเอายากดอกพี่น้อง เปิดแอดออกไปนั่น พู้นเป็นดงยานางข้อยพู้น เขียวงามคือหยังพู้น เก็บเอาใส่ขันเนี่ย เก็บเอาแต่ใบมัน บ่ได้ไปหาเอาไกลจ้ะปลูกไว้ข้างเรือนมันก็เลย ได้กินตลอด ฝนตกมาแฮ่งโป่งงาม เขียวงามหมด เด็ดเอาใบเขียวๆแก่ๆมัน มันปรุงใหม่ พวมถูกฝนพวมงาม สะดวกสบายอยู่พี่น้องยามสิเฮ็ดหยังกินก็เปิดออกมาเก็บเอาโลด จ้าได้ยานางมาแล้วพุ่น สิสิบ่ปั่นดอกมื้อนี้สิยองมือเอา มันยองง่ายเพราะมันเป็นยานางอัน อันอ่อนๆยานางยองง่ายๆนะ ยองเอาดอก ล้างน้ำก่อน ล้างน้ำก่อน ยองเอาบัวบัวหล่นเนาะ เสร็จแล้วจ้าเอาขึ้นตั้งไฟบานเฮาบ่ต้องใส่น้ำยานางหลายเด้อจ้ะพี่น้องมันบ่แซ่บ เฮาอูข้าวเดียวออกข้าวเดียวน้ำยานางมันจังบ่จืดมันจังสุบแซ่บจ้ะ ขั่วบักถั่วดินใส่น้ำเลยจ้ะขั่วบักถั่วดินใส่น้ำ ให้อ้วนว่ามันแซ่บดีไหมจ้ะพี่น้อง มันแซ่บดี เห็นบ่นั่น เขียวเอเล่อยู่พุ่นเห็นบ่พี่น้องแต่แซ่บแท้ดิ เพราะว่าขั่ว ขั่ว บักถั่วดินใส่น้ำตำใส่ซุปหน่อไม้มันจังแซ่บ ไผกินสูตรเดียวกันกับยายอ้วนบ่จ้า บักงาข้อยก็บ่มักแม่ข้อยมักบักถั่วดินแม่พี่น้อง บักถั่วดินหอมๆใส่แซ่บ อูเรียบร้อยแล้วจ้ะนั่นใส่ผักอีตูลงไปแล้ว อีตูลงไปแล้วเราก็สิมาทอด กระดูกหมูต่อจ้าทอดกินกับ ซุปหน่อไม้แล้วแล้วจ้าทอดกระดูกหมูเหลืองอุ้ยหุ้ยแต่แซ่บบ่จ้า หุ้ยหุ้ยแต่แซ่บบ่นี่ก็ กี้บักพริกละจ้ะ กี้บักพริกใส่เตาแก๊สเฮานี่ละ ง่ายๆ จ้ะทอดกระดูกหมู เสร็จเรียบร้อยเริ่มทำการซุปปะดิจ้ะพี่น้องใส่บักพริกกี้ลงไปตำ พร้อมกับ บักถั่วดินที่เราคั่วไปแล้วนะพี่น้องเนาะ หอมเราก็ซอยเรียบร้อยแล้ว มีต้นหอม มีหอมเป๋หอมป้อมแล้วก็สะระแหน่พี่น้อง เตรียมสัวซุปกันเลยจ้าจ้ะใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลย พร้อมซุปจ้ะเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ โอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วจ้าซุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเตรียมถ้วยหมูกุก พุ่น อันนี้ก็มี ของหวานร่วมมิตรทอดกระดูกหมู ผักแกมเขาก็สิมีผักขะย่าผักบุ้งกับผักหอมหน่อยหนึ่ง มาเด้อจ้าเด้อกินข้าวนำกันจ้า แล้วแล้วฝีมือยายอ้วนจ้าฝากเป็นกำลังใจติดตามรับชมให้ด้วยค่ะเด้อคลิปนี้ฝากเอาไว้ซ้ำนี้ สวัสดีค่ะ